แล้วตอนที่ไปที่บ่อค่ะ จะมีต้นกอไผ่อยู่กอหนึ่ง จะได้ยินเสียงฟันดาบกันค่ะป้องเป้งป้องเป้งแล้วก็จะได้ยินเป็นเสียงผู้ชายนับไม่ถ้วนเลยค่ะ พูดภาษาอะไรก็ฟังไม่รู้เรื่อง ก็เลยวิ่งวิ่งไปฟ้องไปบอกคุณตา
ผมได้ขับรถผ่านย่านตะแลงแกง ซึ่งเป็นย่านที่ใช้ในการประหารชีวิตสมัยกรุงศรีอยุธยา ซึ่งย่านนี้มีความคึกคักของผู้คน เพราะเป็นย่านตลาดหน้าคุกในสมัยนั้น ทำให้ผมนึกถึงเรื่องราวเกี่ยวกับวัดโคกพระยาที่ปรากฏในประวัติศาสตร์ว่าเป็นสถานที่สำเร็จโทษเจ้านายชั้นสูง ซึ่งวัดโคกพระยาในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ปรากฏชื่ออยู่2แห่งได้แก่ บริเวณหลังวัดหน้าพระเมรุและพื้นที่ใกล้กับวัดภูเขาทอง วันนี้ผมจะพาทุกท่านเดินทางไปตามรอยเรื่องราวนี้ว่าที่ไหนกันแน่จะเป็นสถานที่สำเร็จโทษเจ้านายชั้นสูง สมัยกรุงศรีอยุธยา ก่อนที่ผมจะเดินทางไปยังวัดโคกพระยา ได้แวะที่วัดหน้าพระเมรุ เพื่อกราบสักการะองค์พระประธานในพระอุโบสถ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปทรงเครื่องจักรพรรดิที่มีความงดงามอย่างยิ่ง การนำเสนอในวันนี้ไม่ได้เป็นการสรุปผล แต่เป็นเพียงการนำข้อมูลมาเพื่อให้ทุกท่านได้ใช้ในการวิเคราะห์เท่านั้น จากนั้นผมได้เดินทางไปยังวัดโคกพระยาหลังวัดหน้าพระเมรุ ซึ่งเป็นสถานที่ที่หลายท่านคุ้นเคย ถ้าจะมาตามรอยสถานที่ทางประวัติศาสตร์การผลัดแผ่นดิน มักจะมายังวัดโคกพระยาหลังวัดหน้าพระเมรุแห่งนี้ เอกสารที่มักถูกหยิบยกขึ้นมากล่าวถึงก็คือ ประชุมพงศาวดารภาคที่ 79 จดหมายเหตุวันวลิต ที่เขียนขึ้นเมื่อสมัยพระเจ้าปราสาททอง ปีพุทธศักราช 2183 ที่กล่าวถึงสถานที่สำเร็จโทษเจ้านายชั้นสูง ตั้งอยู่ตรงข้ามกับพระราชวังหลวง ซึ่งใช้คำว่า วัดพระเมรุโคกพระยา จึงเป็นตำแหน่งวัดโคกพระยาที่หลายท่านให้น้ำหนักมากที่สุดในปัจจุบัน เพราะมีเอกสารระบุไว้ชัดเจน รวมถึงแผนที่ชาวต่างชาติ โดยฟรองซัววาเลนไทน์เขียนเมื่อปีพุทธศักราช 2269 ได้ระบุถึงชื่อวัดโคกพระยาใกล้กับวัดหน้าพระเมรุไว้อีกด้วย ในกฎหมายตราสามดวงได้กล่าวถึงสถานที่สำเร็จโทษเจ้านายด้วยท่อนจันทร์ไว้ว่า ถ้าโทษหนักถึงสิ้นชีวิต ให้เอาไปมะล้างในโคกพระยา ตีด้วยท่อนจันทร์แล้วเอาลงหลุม จะสังเกตได้ว่าระยะแรกจะไม่ได้กล่าวถึงความเป็นวัด และเรียกว่าโคกพระยาเท่านั้น จึงสันนิษฐานว่าวัดโคกพระยาจะเกิดขึ้นในภายหลัง แต่มีพื้นที่เฉพาะในการสำเร็จโทษเจ้านายมาก่อนหน้านั้น ในพื้นที่ใกล้เคียงกัน ด้วยเหตุผลที่ช่วงแรกเรียกว่าโคกพระยา จึงมีผู้ให้ทัศนะว่าเป็นการบ่งบอกพื้นที่หรือภูมิประเทศที่มีลักษณะเป็นที่สูง ซึ่งก็คือบริเวณย่านวัดภูเขาทอง ซึ่งชื่อวัดภูเขาทอง สันนิษฐานว่าจะสร้างมาตั้งแต่สมัยพระราเมศวร ปีพุทธศักราช 1930 ทัศนะความคิดเห็นเรื่องวัดโคกพระยามีความหลากหลาย หลายท่านให้ทัศนะว่าการประหารชีวิตจะต้องรีบดำเนินการในบริเวณใกล้ที่สุด เพื่อไม่ให้เกิดการช่วงชิงตัวและเกิดการปะทะ จึงให้น้ำหนักว่าจะเป็นวัดโคกพระยาตรงข้ามกับพระราชวังหลวง แต่มีอีกทัศนะว่าการสำเร็จโทษเจ้านายเป็นพิธีการสำคัญและต้องเป็นความลับไม่ให้เป็นที่เอิกกระเริก จึงต้องใช้พื้นที่ห่างไกลออกไปที่ไม่ใช่ย่านชุมชนใกล้พระราชวัง ซึ่งมีผู้คนอาศัยอยู่มาก การสำเร็จโทษเจ้านายถือเป็นพิธีการที่สำคัญและเคร่งครัด มีบันทึกในจดหมายเหตุลาลูแบร์เมื่อครั้งสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชได้กล่าวไว้ว่า จะต้องไม่ให้โลหิตตกจากพระวรกาย หนึ่งในวิธีสำเร็จโทษก็คือ นอนบนพรมแล้วเอาท่อนจันทน์ทิ่มแทงที่ท้อง ในเอกสารคำให้การชาวกรุงเก่าอธิบายว่า การสำเร็จโทษเจ้านายตามประเพณี จะเอาถุงแดงสวมตั้งแต่พระเศียรลงไปตลอดพระบาท แล้วเอาเชือกรัดให้แน่น เอาท่อนจันทน์ทุบให้สิ้นพระชน แล้วใส่หลุมฝัง ให้เจ้าหน้าที่คุมรักษานาน 7 วัน ด้วยพิธีการเฉพาะและมีการควบคุมของเจ้าหน้าที่ จึงเป็นเหตุผลหนึ่งที่บางท่านเชื่อว่า ย่านการสำเร็จโทษจะต้องอยู่ห่างจากพระราชวังหรือชุมชน เรื่องแผนที่วัดโคกพระยาได้บัญชีวัดร้างรอบกรุงสำรวจเมื่อปีพุทธศักราช 2447 ระบุชื่อวัดโคกพระยาอยู่ตำบลบ้านลุมพี มีเนื้อที่ 7 ไร่ 1 งาน 94 ตารางวา ต่อมาปีพุทธศักราช 2469 ในแผนที่กรุงศรีอยุธยาฉบับพระยาโบราณราชธานินไม่ปรากฏชื่อวัดโคกพระยาในแผนที่ แต่ในแผนที่ของกรมแผนที่ทหารสำรวจปีพุทธศักราช 2458 กลับมีวัดโคกพระยาเป็นวัดร้างใกล้วัดภูเขาทอง ในปีพุทธศักราช 2511 ดร.สุเมธชุมสายได้ทำการตรวจชำระแผนที่เขาโครงจากแผนที่พระยาโบราณราชธานินจึงได้ปรากฏชื่อวัดโคกพระยาขึ้นมาอีกครั้ง รวมถึงวัดโคกพระยาใกล้วัดภูเขาทองด้วย วัดโคกพระยาใกล้วัดหน้าพระเมรุจึงเป็นวัดที่เคยถูกระบุในบัญชีการสำรวจเก่าที่สุดครับ หลังจากเดินชมวัดโคกพระยาหลังวัดหน้าพระเมรุกันแล้ว ผมจึงออกเดินทางไปยังวัดโคกพระยาใกล้กับวัดภูเขาทอง ห่างออกไปราว 3 กิโลเมตร เป็นวัดร้างวัดหนึ่งที่หลายท่านอาจไม่เคยไปชมครับ เมื่อผมเดินทางไปถึงก็มีคุณณซึ่งเป็นชาวบ้านอาศัยอยู่ติดกับโบราณสถานพาชมพื้นที่ และเล่าเรื่องราวต่างๆให้รับฟัง รวมถึงเรื่องราวในอดีต ซึ่งขอให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
จิตเขา มาเนี่ยค่ะมาทำบุญ
อ๋อร่างทรงเหรอ
ร่างทรงเป็นปู่อะค่ะเป็นผู้ชายแล้วทีนี้
อืม อืม
เขาบอกว่าเขาเห็น คือในที่เขานั่งสมาธิตรงนั้นนะคะ
ครับ
เขาเห็นแบบว่าเป็นกษัตริย์ค่ะรองเท้างอนๆ
อืม อืม
แต่งตัวเป็นกษัตริย์เลยค่ะถูกล่ามโซ่ไว้
อืม
ค่ะแล้วก็มีคนที่ ประหารท่านนะคะก็ตายในที่ตรงนั้นด้วย
อ๋อ
ก็คือใส่โจงกระเบนสีแดงเขาก็ยังไม่ไปผุดไปเกิดอะค่ะเขาโดนสะกดวิญญาณเอาไว้อยู่ที่นี่
ครับ อ๋อนี่คือร่างทรงบอกอย่างนั้นนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ <laughs> แต่หนูไม่มีธูปไม่มีเทียนให้นะคะ
อ๋อไม่เป็นไรครับอธิษฐานเอา
เพราะว่าทางบ้านเป็นอิสลามเลยไม่ได้มีที่
อ๋ออิสลามเหรอเนี่ย
ค่ะค่ะ ชาตินี้เกิดมาคือนำคนมา
อืม
<laughs> แบบว่ามาทำบุญให้ค่ะเพราะว่าทางบ้านเกิดมาชาตินี้เป็นอิสลาม ค่ะ
วัดโคกพระยาแห่งนี้มีบ้านเรือนอยู่ด้านหน้าปรากฏร่องรอยโบราณสถานที่เหลือเพียงส่วนฐานที่ได้รับการขุดสำรวจทางโบราณคดีแล้วและพบชิ้นส่วนพระพุทธรูปหลายชิ้นอยู่บนฐานอาคาร ชาวบ้านในพื้นที่ได้รับคำบอกเล่าจากคนเก่าแก่รวมถึงร่างทรงเกี่ยวกับพื้นที่แถบนี้และต่างเชื่อกันว่าวัดโคกพระยาแห่งนี้คือสถานที่สำเร็จโทษเจ้านายชั้นสูงในประวัติศาสตร์ จากการเดินชมพื้นที่พบว่าเป็นโบราณสถานที่มีพื้นที่กว้างและมีต้นไม้ปกคลุมหนาแน่น หลักฐานทางโบราณวัตถุที่พอจะกำหนดอายุได้ก็คือใบเสมาหินชนวนซึ่งน่าจะมีอายุอยู่ในสมัยอยุธยาตอนกลางมีอายุราว 400 ปีขึ้นไป
ตั้งคุณตาเขาเล่าให้ฟังด้วย
อ๋อ
คุณตาตอนนี้ถ้าอยู่ตอนนี้ก็ประมาณ100 กว่าปีค่ะแต่ท่านเสียชีวิตไปแล้ว ตอนอายุ 88ค่ะตอนนั้นหนูก็ได้ประมาณสัก14
อืม อืม
15ตอนนี้หนู33แล้วค่ะ
อ๋อ
คุณตาเล่าให้ฟังด้วยแล้วเล่าประวัติให้ฟังด้วยค่ะก็จำมาแล้วก็เวลามีคนมาทำพิธีอย่างเงี้ยพวกร่างทรงหรือว่าปู่พระธุดงค์เนี่ยเขาก็พูดให้ฟังด้วยค่ะ
อืม
ว่า โดนประหารตรงนั้นค่ะ เป็นกษัตริย์ผู้ชายใส่รองเท้างอนๆ ค่ะแต่หนูก็ไม่ได้ถามเขาว่าท่านชื่ออะไรเขาก็ไม่รู้ แต่เป็นผู้ชายใส่โซ่แล้วเขาบอกว่าโดนสะกดวิญญาณไว้ที่นี่ค่ะ
อืม
ตรงนี้คือที่เขาโดนทุบด้วยท่อนจันทร์ค่ะ
อืม
ผู้ชายจูงกระเบนสีแดงท่านก็ตายที่นี่ด้วยเขาก็ตายที่นี่ด้วยตอนสมัยเด็กๆอะค่ะทางบ้านไม่มีน้ำประปานะคะก็หนูก็จะไปแบบไปตักน้ำที่บ่อมาใช้มาอาบมาใช้กันแล้วตอนที่ไปที่บ่อค่ะจะมีต้นกอไผ่อยู่กอหนึ่ง จะได้ยินเสียงฟันดาบกันค่ะป้องเป้งป้องเป้งแล้วก็จะได้ยินเป็นเสียงผู้ชายนับไม่ถ้วนเลยค่ะพูดภาษาอะไรก็ฟังไม่รู้เรื่องก็เลยวิ่งวิ่งไปฟ้องไปบอกคุณตาคุณตาบอกว่าอ๋อไม่ต้องตกใจหรอกลูก นั่นแหละทหาร
ในประเด็นสรุปว่าวัดโคกพระยาแห่งใดกันแน่ที่น่าจะเป็นย่านประหารเจ้านายชั้นสูง โดยที่วัดโคกพระยาใกล้วัดภูเขาทองเป็นอีกหนึ่งทัศนะที่ใช้ข้อสมมติฐานต่างๆมาให้เหตุผลแต่ไม่พบบันทึกเอกสารเช่นที่วัดโคกพระยาหลังวัดหน้าพระเมรุที่มีเอกสารบันทึกระบุสถานที่ได้อย่างชัดเจนทั้งในประชุมพงศาวดารภาคที่ 79 จดหมายเหตุบรรวลิตและในแผนที่ชาวต่างชาติในสมัยพระเจ้าไทสะโดยฟรองซัววาเลนไทน์ วัดโคกพระยาหลังวัดหน้าพระเมรุจึงน่าจะมีหลักฐานที่หนักแน่นกว่าท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรสามารถนำเสนอได้นะครับสวัสดีครับ